เนี่ยมันลกตามันบ่หนึ่งหลายมันเลย บาดนี้มันเตะได้
ก็ลมแล้วมันแข็งไหม
บาดนี้ค่อยพูดให้พูดมัด เตะดีกว่าด้วยบาด จมกันตัวบัด
แข็ง แข็งมันแข็งไว้ลมรัดฟ้าเดี๋ยวลมมาเดี๋ยวปูบาดเนี่ย
ลุงเปได้จังมาแล้วลุงเป
300แล้ว
<laughs> เดี๋ยวอยู่3 มัด 300พี่น้องครับ มื้อนี้ ลุงเพิ่น จ้างลกกานะครับ จ้างลกกาสีดำนี่ล่ะ ที่แรกว่าสิผายบ่ผายแล้วครับสีดำ เสียงแดงคือเถ่าเหงาครับวานสิบ่มาได้ยินข่าวว่าเอาเมียแล้วว่าสิบ่มาอีกนะ มาอยู่คือเก่าหั่นบ่ <laughs> ได้ยังมาแล้วเถ่าเหงานี่
มาที่เก่า
ได้ยังมัดแล้ว
ได้200แล้วครับ
โอ้ลกใส่กันกับเมียนบ่
แม่น
<laughs> ลกใส่กันกับเมีย200เจ้าได้จังมัดบ่ที่นี่200
ร่วมกันเนี่ยผู้เดียว
กะฮู้อยู่ร่วมกันแม่เจ้าคือว่าเจ้าได้จังมัด
100
100โอ้ผู้เมียได้100กัน
เออแม่ได้100
เออผู้ผัวได้100
แม่น
ให้นี่ครับพี่น้องครับให้กับปูหลาย
โอ้ย เนี่ยปวดหลัง
กล้างามคักเนาะ
งามงามกีบงามพวก
ครับกล้างาม
กีบแล้วงามพวกเราบ่มีการหัวคนพวกไหม
เออ
เอาหูจะคว้าไม่เจ้าลุงเก๋
<laughs>
แม่ก็เศร้าตัว จะไปฟื้นยังไง
ลุงเป๋เราอาศัย
ได้จัก 200ก็พอแล้วตัวมื้อแลงฮอดมื้อแลงค่ำๆแดด
อาศัย ลุงเป๋เราอาศัยสิซื้อเลข
แดดบดๆค่อยลุกก็ได้ตัว
เราอาศัยถือเลขลุงเปน
ก็กล้าใส่กระเป๋าข่อย ล่างเลย ข่อยสิฟื้นน่ะมันได้
มันดีครับมันบ่นั่นเนาะมันบ่นั่นเนาะเขาเอิ้นหยังก่อยหยังก่อยกล้ามันว่าเขาบ้องเขาหยังเขาหยัง
ขาดหัวกล
มันว่าขาดหัวกลครับมันบ่ทันได้เป็นบังเนาะ
ปวดปวดได้ไหม
มันบ่ทันเป็นบัง
ปัดได้แล้ว
ครับพี่น้องแดดหลายครับว่าหันส่งสีฝนสิมาแดดอีกแล้ว
มันให้ได้ให้นี้ได้200 ไฮ่ข้างหลังเจ้านี่ ดำมื้ออื่นไฮ่นี่
เออ
สิดำไฮ่นี่มันแล้วมื้ออื่น
สิดำมื้อนี้ครับพี่น้องครับ ดำไฮ่นี่มื้ออื่น หลกใส่ไฮ่นี่เห็นบ่ ไฮ่นี่ประมาณจักร้อยมัดบุ
200 ครับ
ประมาณ
ประมาณ 300 กว่า
ประมาณ 300 กว่ามัดครับพี่น้องครับ ประมาณ 300 กว่ามัด
กล้าดำออกก็ตกประมาณ 300 กว่า
เออ
แต่กล้าดำออกก็ประมาณ 300
ป้าหยองสู้ตายป้าหยอง
กล้าตายนี่ได้เป็นพันเด้นี่
เออ
กล้าตายนี่ได้เป็นพัน
ได้เป็นพันดิ มาได้พี่น้องผู้ใดอยากหลกกล้าครับ แต่ลางคนหลกกล้าบ่สู้ปานใดเนาะ หลกกล้าบ่สู้ปานใด เออ เออ
พุ่น พุ่น ไปไทยเสียนางพุ่น ฟัง เออ ไปห่มพุ่นน่ะ หมุนนกแก้พุ่น
โอ้ นกเอี้ยง
ใบนั่นนะ
อันนี้เขาเรียกว่า แก้แดดเนาะ ถั่วยาวเนาะ
แม่น
ตำปีใส่บักยมหั่นนะ
แม่น ใบ
เอาลุงเปก็บ่มาแจ้ บ่มาแจ้แดด นี่แจ้เป็นตะเหลา
ใบไก่คือบักกันนาว
ตาบ่เห็นหุงนะครับลุงเปครับ ตาบ่เห็นหุงนะครับพี่น้อง แต่ว่า <laughs> หลกก็กล้าถึงอยู่ <laughs> ได้ตัวไหนก่อนงวดนี้
25
<laughs> ได้ 25 ได้อีกแล้วพี่น้องครับ แต่ว่าแม่นเด้อครับ บอกว่าแม่นครับ เลขลุงเปแม่นหลาย เพราะหยังว่าติ
ว่าหันถือบ่ลุงเป
งวดว่าหันถือบ่
งวดว่าหัน
ว่าหันไหม
ฮะ
ซื้อบ่ได้
เออ ซื้อบ่ได้ ว่าหันซื้อบ่ได้ งวดว่าหันซื้อบ่ได้วะนะ เบิ่งปลาอยู่ครับ แม่บ้านครับพี่น้อง <laughs> เอา โอ้ย มันหลกสำบายกันแท้เนาะ ถ่ายเพิ่นจักหน่อยนะพี่น้อง เออ มาหลกกล้าซอยประยุแน่มันนะ
เสียงเข้มแข็งกว่านั้นแน่ เสียง
เออ ว่าสบายนะ เออ
เสียงเข้มแข็งกว่านั้น เสียงนั่นน่ะ
เออ
ดังขึ้นอีก
โอ้ย มายองกล้าเนาะ พัดมายองกล้าบ่ลุงเป
มายองกล้าครับ
มายองกล้าครับ ครับพี่น้อง บ่มีหยังดอก ถ่ายหลกกล้า พอดีมื้อนี้ครับ ลุงเพิ่นจ้างต่างบ้านครับ ให้มาหลกกล้าให้นะครับ ลาแล้วพี่น้องครับ แต่ว่ากะดำทันคือเก่าแม่นว่าลุงเปีย พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนครับ ไปแล้วบัดทีนี้ ธุระต่อกัน โอ้ งามหลายบรรยากาศตอนนี้ อันนี้ข้าวก่ำครับพี่น้อง ข้าวก่ำปีนี้ผาย ไปแล้วครับ ขึ้นกินข้าวบ่เฒ่ายาวบ่ทีเนี่ย ฮะ เออ เอา ขึ้นกินข้าวสวยพี่น้อง ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
อย่า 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 อย่า